ตอนนี้ผมกำลังนั่งอยู่ที่วัดถวิลศิลามงคลนะอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานี่เองนะครับแต่สิ่งที่เราเดินทางมาที่จุดจุดนี้นั่นก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณที่เรียกว่ามีปางลักษณะที่พิเศษกว่าที่วัดอื่นๆนะครับและด้านหลังผมนี่เลยนะครับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
ครับผม ฉะเชิง ครับ ครับ
เรียกว่าน่าจะเป็นองค์ที่หลายๆท่านนี่อาจจะเพิ่งเคยเห็นจะเจอแต่องค์ยืนกับองค์นั่งเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นองค์เขาเรียกว่าองค์นอนนะ
องค์นอน
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงชื่ออะไร
ชื่อ ชื่อ ชื่อเต่าครับ
คุณลุงเต่า
ครับ
ตอนนี้ผมกำลังนั่งอยู่ที่วัดถวิล
ศิลามงคล
ศิลามงคลนะอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานี่เองนะครับ
ครับผม ฉะเชิง ครับผม
ซึ่งก่อนหน้านี้เห็นลุงบอกว่าสภาพที่ตั้งของวัดเนี่ยน่าจะเรียกว่าอยู่กลางนาเลยเนาะ
กลางนา กลางนา
ไม่มีถนนด้วย
ไม่มี ใช้
เขาสัญจรมายังไง
พายเรือครับ
พายเรือ
แล้วมีกะนาเล็กๆ
ปีขนาดเล็กๆเอง
ใช่
ผู้คนส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านพี่น้องที่อยู่ในละแวกนี้แหละ
ชาวบ้านแถวนี้ ครับผม
นะมาเรียกว่ามาไหว้สักการะขอพร
ครับ ครับ
ที่สำคัญมีเรื่องราวของอะไรบ้างที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านมักจะมาขอพรอยู่เป็นประจำ
ก็มีหลวงพ่อสัมฤทธิ์ผลทันใจและไอ้ไข่
หลวงพ่อสำริดผลทันใจ
ครับ
และไอ้ไข่
ครับ แล้วตอนนี้ก็มีท้าวเวสสุวรรณ
อืม ท้าวเวสสุวรรณเอาละและนี่ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่เราเดินทางมาที่นี่เนาะ
เพิ่งมาสร้าง ครับ ครับผม
เรียกว่าตามรอยศรัทธาท้าวเวสสุวรรณแต่องค์เนี้ยพิเศษกว่าองค์อื่น
ครับ ก็ ก็
เป็นองค์ที่เป็นปางนอนนะครับ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ่าเป็นปางนอนแล้วก็
ครับ
นั่งเสวยเขาเรียกว่านอนเสวยสุขก็ได้
ครับ
นะแต่ก่อนที่เราจะพาไปดูองค์ท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวเห็นว่ามีเรื่องราวที่การก่อสร้างวัดเนี่ยเห็นลุงมีเรื่องราวที่รู้มาก็คือว่าเป็นการบริจาคที่ดินของ
ครับ เอ่อ แบบทาง
ตระกูลไหน
ไอ้ตระกูลเนียมมงคลครับ
ชื่อตระกูลเนียมมงคล
ครับ
อ่า
แบบเขาถวายที่
เขาถวายที่ดินนั่นแหละให้สร้างวัดนะ
ครับ ให้สร้าง ให้ สร้างวัด แต่ทีแรกเป็นสำนักสงฆ์ก่อน
เป็นสำนักสงฆ์ก่อน
ครับผม
เออแล้วก็มาพัฒนาเป็นพระอาราม
ครับ
เป็นวัดราชนะ
เป็นวัด
อย่างที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยถ้าใครพอจะมีสตังค์เขาเรียกว่าเป็นเศรษฐีเขาก็จะมักจะทำบุญนะ
ครับผม
ถวายที่ดิน
ครับ
ให้ให้เป็นสถานที่
ใช่
สำนักสงฆ์นะแต่ก่อนนี้ทำวัดทำวา
ครับ อืม
ลุงลองเล่าเหตุการณ์เมื่อสมัยก่อนให้ฟังหน่อยสภาพพื้นที่ดินตรงนี้เป็นยังไงยังไงบ้าง
ตอนนั้นเป็นทุ่งนา
ล้วนเลยใช่ไหม
ทุ่งนาทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยอ่ะ
ทั้งหมดไม่มีถนนบายพาสก็ไม่มี
ไม่มี
มี มีจะพายเรือมา
ต้องใช้เรือพายมาตามลำคลองอ่ะ
พาย เรือมีมีมี มีหลอด
เอาเป็นหลอดเป็นคลองเล็กๆอ่า
ครับ ล เล็กๆ แล้วก็จะมี มีคะนาตามท้องนาชาวบ้าน ก็คะนาเล็ก ๆเดินมาไม่มีรถไม่มีอะไรหรอกไม่มี
ครับ ครับเดินมาไม่มีรถนะ
เดิน
<laughs> เดิน
เดิน
ใช้นี้ด้วยแหละมีเห็นมีควายด้วยกระบือ
ไม่มี เอ๊ะ ก็ อ อ
บัว
อ อันนั้นเขา เขาทำนา
เขาทำนาไงเออ
ครับ
ก็เดินเอา
ครับ
เดินเอาพายเรือเอา
ครับ
เออก็เรียกว่าความเจริญยังมาไม่ถึง
ยังมาไม่ถึง แต่ตอนนี้เริ่ม
อ่า
เริ่มมี
ก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม อ่ะเป็นการตั้งวัดนะประมาณช่วงเวลานั้นเนาะประมาณนั้นก็สี่สิบกว่าปี
ครับประมาณประมาณผม ผมก็จำไม่ค่อยได้นานแล้ว
สี่สิบปีนานแล้วนะ
ครับ ครับ
ก็ช่วงอายุของครึ่งคนอะพูดง่ายๆเนาะ
ครึ่งคน เยอะเยอะ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีถนนเขาเรียกบายพาส
บายพาส
เส้นจะไปอำเภอบางน้ำเปรี้ยว
บางน้ำเปรี้ยว
ตัดมาทางนี้เนาะ
ครับ ไปไปเมืองด้วยไป
ก็เลย เออเข้าเมืองด้วย
เข้าเมืองแปดริ้วฉะเชิงเทราอ่ะ
เออ ก็เลยทำให้ตำแหน่งที่ตั้งของวัดเนี่ยติดถนนพอดีเลยนะ
ไปถนนพอดี
พอดีเลย
และ และเจริญด้วย
เออ
เพราะว่ารถวิ่งผ่านมีโรงงาน
มีโรงงาน
มีอะไรตอนนี้
โรงงานเพียบร้านค้าร้านอาหาร
ครับ ร้านค้ามี
แล้วก็เป็นเส้นทางที่จะเดินทางไปวัดต่างๆของฉะเชิงเทราได้เหมือนกันต้องผ่านต้องผ่านเออ
ใช่ ต้องผ่าน ครับต้องผ่าน เป็น
ก็เลยเลยกลายเป็นความเจริญเริ่มเข้ามา
ทำเล เริ่มเข้ามาแล้วเป็นทำเลที่ดีมาก
ทำเลดีไหมลุงว่า
ทำเลดีมากเลยครับ
ดีมากเลยเนาะเออ
เพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย
ครับ
มองแค่ผ่านมาเห็น
เออ
เห็นหลวงพ่อนี่ก็
ก็ชัดเจนดีใจแล้วเออ
ดีใจแล้ว เออดีใจแล้ว บางคนน่ะ ไม่ได้จอด
อ่ายกมือไหว้เออสาธุสาธุอะไรอย่างงี้เนาะ
แต่ยกมือไหว้เออเอาสิเออแบบแบบเขาผ่านเขายังไม่ได้จอดเขายัง
ครับ
แต่วันหลังเขาอาจจะมา แต่เรายังไม่รู้
อ่า ครับ
ครับ บางทีเขามา
อ่าใช่
แต่เขาผ่านเขายกมือไหว้เลยเพราะว่าทำเลท่านดีมาก
อืมอืม ใช่เออก็ทำให้ศรัทธา
ครับ ใช่
ญาติโยม
อืม
ที่เรียกว่าทั้งกรุงเทพ
กรุงเทพ
ที่เดินทางท่องเที่ยวนะ
ทั่วสารทิศ
ก็ ทั่วสารทิศ
ที่มา
ที่มานะก็เลยทำให้มามามาแวะที่นี่เพื่อที่จะมากราบสักการะขอพร
ครับ ที่นี่ บางบางทีบางทีเขาจัดทัวร์นำเที่ยวแบบ
เออ ก็มา
หลายวัด แต่เขาว่าเขาไปวัดอื่นเพราะผ่านมาเขาแวะนี่
อ๋อ ครับ ก็ต้องมาแวะนี่เนี่ย
แวะนี่ต้องแวะนี่ครับ
อ่าอ่าอ่าแต่มีเห็นว่ามีช่วงเวลาที่มันเกิดภาวะโควิดถ้าจำกันได้ก็คือว่าทั้งทั่วประเทศแหละ
ใช่ใช่ใช่ ทั่วประเทศ
เอ่อได้รับกระทบกันหมด
กระทบกระทบ ใช่
เอ่อที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบเหมือนกันก็คือว่าก็
ใช่ ทั้งหมด ทั้งหมด
ก็ทั้งหมดของฉะเชิงเทราด้วยแหละเนาะเออ
ครับ ทั้งหมดเลยทั่วประเทศอะ
ครับก็ทำให้เขาเรียกว่าจำนวนของศรัทธาญาติโยมเนี่ยห่างหายไป
กระทบเออ ห่างแต่ก็มีมาประปราย
ประปรายเออ
ก็ ก็ก็ยังไม่ค่อยขาดนัก
ครับ
มีบ้าง แต่ว่าถ้า
ครับ ครับ
ถ้าช่วง ช่วงที่ไม่มีโควิด โอ้ย คนแน่นทุกวันเลย
คนเยอะใช่ไหมเออ
แล้วประทัดนี่ดังตลอดเลยอะ
อ๋อ
ประทัดนี่ดังไม่ขาดเลยอะ
เพราะว่าหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าตามยุคสมัยอ่ะก็มีไอ้ไข่ไง
ครับ
เด็กวัดถวิล <laughs> จะเรียกว่าอย่างเงี้ยเด็กสร้างวัดถวิล
ครับ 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 ครับอะไร
ก็เรียกว่ามาประดิษฐานอยู่บริเวณศาลาของเจ้าอาวาสฮะ
ใช่ใช่ อัน ใช่ อันศักดิ์สิทธิ์น่ะ
อ่า ก็เรียกว่าได้รับการเคารพนับถือของผู้คนในที่
ตอน ใช่ตอนนี้มี มีสามอย่างแล้วหลวงพ่อสฤษดิ์ผลทันใจ
ละแวกนี้เนาะเออ ครับ
และไข่
ครับ
และท้าวเวสสุวรรณ
ฮะ ครับ ที่นี่จะมีหลวงพ่อสำริดผลทันใจที่จะเป็นแลนด์มาร์คใหญ่ๆนะครับถ้าใครผ่านถนนเส้นบายพาสบางน้ำเปรี้ยวเนี่ย
อืมใช่ เขาจะเห็นเลย
จะเห็นเลย
จะเห็นเลยต้องยกมือไหว้อ่ะเออ
นะฮะ จะยกมือไหว้สาธุเลยท่านเรียกว่าถึงแล้ววัดถวิล
บางคน บางคนเนี่ยผ่านเนี่ยขนลุกนะ
คนลุกเหรอเออเออ
เออเขา เขาพูดให้เราฟังอ่ะ
ครับครับ
เขาบอกมันยังไงไม่รู้ผ่านแล้วขนลุกอ่ะ
เออมันเป็นยังไง
บ้านผมอยู่นู่นก็จริงอะนะแต่ว่า
ครับครับ
ผมว่าแบบอายุมากแต่เช้ามืดเนี่ย
ครับ
ผมจะออกกำลังวิ่งเนี่ย
อืม อ่า
ผมจะต้องกราบ เพราะ เพราะว่า
ผ่านแถวนี้เหรอ
ไม่ใช่ ไอ้ผมอยู่หลังวัดตรงนู้นทีนี้ผมจะต้องมองมานี่ก่อน
อ่า ครับครับ อืม มองเห็น
เห็นสิ เพราะว่าห่างกันไม่ไกล
อ่า
เพราะว่า
เห็นเห็นมองมองมาไหน
มองมาเนี่ย เนี่ย เนี่ย เขาจะ
มาหลวงพ่อเนี่ย
หลวงพ่อตอนนี้ผมจะ
อ่าอ่าครับ
ผมจะกราบไหว้
ครับ
ทุกครั้งที่ผมออกวิ่งออกวิ่งเช้าๆอะ
จะจะยกมือไหว้อ่า ครับครับ
ผมวิ่งไม่ไกลหรอกแค่ประมาณสองกิโลไปกลับ
อ่าอ่า ครับ ครับ
เออมัน
แล้ว
มัน มันเห็นแล้วมันแบบมัน มัน มันดีใจอะ ที่ว่า
อิ่มเอม
อืม อืมมัน
อืม
คนเราเนี่ยมันก็เป็นที่กำลังใจด้วยแหละ
ครับครับครับ
กำลังใจดีมันก็ดีถ้าเรากำลังใจไม่ดีมันก็ไม่ดี
อืมอืม อืมอืมอืม
คือเรายังมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวอะ
อ่า
ใช่
ครับครับครับ
มันเป็น เป็นที่ดีมาก
อืม
สำหรับ แบบสง่า
เรียก เรียกว่าเป็นสิ่งที่สร้างกำลังใจให้กับเรา
ใช่
อ่าอ่ะแต่สิ่งที่เราเดินทางมาที่จุดจุดนี้นั่นก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณที่เรียกว่ามีปาง
ครับ ครับ
ลักษณะที่พิเศษกว่าที่วัดอื่นๆนะครับเพราะว่าเราเคยเห็นปางยืน
ครับ ใช่ ใช่
นะจากทุกๆที่ปางนั่งก็มีนะ
ครับ ครับ
แต่ที่นี่พิเศษก็คือ นอนนั่นเองนะฮะเรียกว่านอนเสวยสุขด้วยนะครับเพราะว่ามีความพิเศษจริงๆทำให้เราต้องมาที่นี่นะครับวัดถวิลศิลามงคลเนาะ
นอนครับ <chuckles> ครับ ใช่ ครับผม
เอาล่ะแต่เชื่อไหมครับว่าการสร้างของที่นี่เขาจะมีความพิเศษก็คือว่ารวมศรัทธาญาติโยมของชาวบ้าน
บริจาคอืม
บริจาคแล้วก็สร้างขึ้นมาเอง
ครับ ช่วยกัน ใช่คนละนิดคนละหน่อยอะไรแล้วแต่กำลังศรัทธา
นะฮะ คนละนิดคนละหน่อยนะครับ อ่า เห็นว่าสร้างตั้งแต่ปีอ่า
แต่ผมก็จะจำไม่ได้
ธันวา
นะ
ของ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยซ้ำนะครับ
นะ อาจารย์เขาต้องจดไว้
ครับอ่าแล้วก็ล่วงเลยมานะฮะล่วงเลยมาณปัจจุบันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้ว
อ่าเสร็จเรียบร้อยทั้งศาลาแล้วก็องค์ของท้าวเวสสุวรรณ
เรียบร้อยหมด หมด
เดี๋ยวเราจะพากันไปดูนะอดใจรอนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าผมว่าน่าจะทำให้หลายๆท่าน
ครับ ใช่
อยากจะมา
ครับ
เคารพสักการะด้วยตัวเองแหละเพราะว่า
ครับ ครับ อืม
มันเป็นความหมายที่ดี
ที่ดีมาก
ยังยังไงเดี๋ยวความหมายในความรู้สึกลุงเห็นแล้วองค์ท่านเป็นยังไง
เป็น เป็นที่มันน่ากราบไหว้และเป็นที่เด่นสง่าที่ว่าน่าศรัทธา
เออ น่าศรัทธาอ่าและในเชิงความหมายก็คือโอ้โหสบายอิ่มเอม
ครับ เออ มันสบายใจอะ
เพราะว่ามีเงินมีทองกองอยู่เต็มฐานของท่านนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะเดี๋ยวเราไปดูกันเพราะว่าผมอยากจะให้ทุกท่านได้มาจริงๆนะเพราะว่าหนึ่งแปลก
ใช่ ใช่ ครับ ครับ อยากเชิญชวนให้มา
แปลกตานะแปลกตาอ่าแล้ว
ใช่ใช่ มาแล้วสบายใจอะครับ
มาแล้วสบายใจเรียกว่าเสวยสุขบนทรัพย์สินสลิงคาร
ครับ ครับ ใช่ใช่
<laughs> เออก็เรียกว่าเป็นมงคลกันแล้วกันนะลุงนะ
ครับครับ
เออเอาล่ะเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกัน
ครับ ครับ
นะเดี๋ยวให้ลุงเป็นไกด์เลยดีกว่านะ
ครับ
อ่าพาไปดูพาไปไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ที่วัดถวิลศิลามงคลกันครับ เดี๋ยวเราจะเดินไป
ครับ
กราบสักการะ
ครับ
ที่หลวงพ่อเขาเรียกว่าอะไรหลวงพ่อ
พ่อผลิตผลใจ
สำริดผลทันใจก่อนดีกว่านะเออ
ครับ
ซึ่งถ้าใครเข้ามาอย่างที่บอกที่ที่เราได้คุยกันเมื่อกี้อ่ะ
ใช่
จะเห็นแลนด์มาร์คเป็นใหญ่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราบิดนิดนึงลุงลุงให้เขาเห็นหน่อยนี่
ใช่
นี่นะครับ ด้านหลังผมเนี่ยนะครับโอ้โห เป็นองค์ใหญ่เลยนะครับที่ประดิษฐานอยู่บนศาลานะลุงนะ
ครับ
ด้านบนนี้ก็ให้สักการะได้เนาะลุงเนาะ
ใช่
เออกราบสักการะได้ตรงนี้โอ้โหเรียกว่าเป็นบันไดพญานาคเลยฮะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปไป
<chuckles>
ก็ อากาศเปรี้ยงนะครับตอนนี้นะผมมาช่วงเที่ยงครับบ่ายๆพอดีนะ
<chuckles> ช่วงบ่ายๆเที่ยง
อ่าไม่เป็นไรเลยว่าไม่เกินแรงศรัทธาอย่างแน่นอนนะ โห นี่เลย คือถึงบันไดนี่จะเป็นบันไดลักษณะแบบ
ใช่
ขึ้นไปอีก ชั้นหนึ่งเพื่อที่จะเดินขึ้นไป
ครับ
ยังชั้นบนสุด
บนสุดครับ
ปะ โห
อา
โอ้โห นี่ผมเดินขึ้นมา ถึงชั้นบนสุดแล้วครับ
มาก ครับ
คุณผู้ชม โห
<chuckles>
โอ้จะ
ครับ
มีความสูงจริงๆเนาะ
สูง สูง
เดี๋ยวเราดูบรรยากาศกัน
ครับ
จริงๆผมว่าโหด้านนู้นอะ ติดถนนอะถนนใหญ่นะไง
ติดถนนติดถนนใหญ่
บายพาสไง
ครับ
นะฮะ
เนี่ยรถบานเลย
เราจะเห็นเนี่ย เราจะเห็นถนนไกลๆเราเห็นไหมครับ
ใช่
ตรงนี้คือวิ่งไปบางน้ำเปรี้ยวเข้าฉะเชิงเทรา
บางเปรี้ยว ฉะเชิงเทรา
ไปวัดสมานไปพระพิฆเนศไป
ไปได้เลยครับ ไป
มากมาย
ไปแยกสามแยกนู่น
ใช่จะไปแยกสามแยกอีกที
ครับ
ซึ่งก็เป็นทางทางที่เรียกว่าผู้คนเริ่มสัญจรกันมากขึ้นนะ
สัญจรและถนน ถนนกำลังสร้าง
เออ อ่าถนนกำลังสร้างด้วยนะ
สามเลนครับ
เรียกว่าผมว่าน่าจะเป็นหมุดหมายใหม่
ครับ
ที่ผู้คนจะต้องได้เข้ามาสักการะบูชาอย่างแน่นอนนะฮะ
ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวรถจะเยอะมาก
เออ
เพราะว่าเส้นนี้มันต้องสามเลนน่ะ ทีแรกเลนเดียว
ครับ ครับ
จะเป็นสามเลนละ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ
ครับ ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนี้ลุง โอ้โหล้วงลงมา ลึกๆแล้วนะฮะก็ทำให้เรามายืนอยู่หน้าฐานองค์พระแล้วเนาะเออ
ครับ เกาะนี่
ฮะมีผึ้งมาเกาะด้วยเหรอ
เพิ่งไปไม่นานหรอก เนี่ยเกาะเกาะเกาะใต้คางเนี่ยรังเบลอ
เกาะที่ไหน อ๋อเกาะใต้คางแต่ตอนนี้
เออ ตอนนี้เขาไปแล้ว เขา
อ๋อเขาไปแล้ว
เขามาพักอยู่เป็น เป็นเป็นสิบวันนะ
อ๋อเหรอ
โอ้โหรังเบลอเลยเนี่ยเนี่ย
เหรอ
เนี่ย ดูเนี่ยมาได้ยังไงอ่ะเนี่ยรอยเกาะเนี่ย
อ่าฮะ โอ้โห นะอ๋อจะมี
เกาะคางพอดี
บริเวณคางขององค์พระ
ใช่ เออ แล้วมีคนถ่ายรูปไป
อ๋อ เหรอ
มา
สงสัยเขาอยากจะมามาพัก
มาพักแต่ ตามหลักก็
นะ เออ
มันก็แปลกนะที่ว่าสูงแล้วและอย่างที่ก็มีแดดมีลมแต่เพิ่งมาเกาะเกาะคาง
มาแปลกที่มีผึ้งมาเกาะใช่ไหม เออ ครับ ครับครับ เออแปลกแปลกดีนะ
เออ ถามอาจารย์ดิ
เออแทนแทนที่จะไปเกาะต้นไม้ไม่ไปใช่ไหมเออ
ใช่ เกาะถามอาจารย์ดิ
ครับถ้าเรามาบนยอดนี้แล้วนะก็ให้เดินนะครับให้ทำการเดินเพื่อที่จะทำการสักการะนะฮะน้อมสักการะขององค์ท่าน ทีนี้เราเดินทางมาที่เรียกว่าหมุดหมายสำคัญแล้วนะ
ครับ
ไฮไลท์ก็แล้วกันนะ
ครับ
และด้านหลังผมนี่เลยนะครับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเรียกว่าน่าจะเป็นองค์ที่หลายๆท่านนี่อาจจะเพิ่งเคยเห็นจะเจอแต่องค์ยืนกับองค์นั่งเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นองค์เขาเรียกว่าองค์นอนนะเรียกว่าน่าจะเป็นที่แรกๆนะของในจังหวัดนี้นะ
นอน ครับ
น่าจะเนี่ยแหละวัดทวินเนี่ยแหละศิลามงคลนะ
ครับ ครับผม
เออจะเป็นองค์นอนแต่ไม่ใช่นอนอย่างเดียวนะ
ครับ
นอนบนเขาเรียกว่าทรัพย์สลิงคารนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าปางนอนเสวยสุขยิ่งมาใหม่ๆเพราะว่านี่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆกริบเลยนะครับศาลาเพิ่งเสร็จนะแล้วก็ตอนแรกฐานเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จเนาะตอนนี้ฐานแล้วเสร็จแล้วนะ
เพิ่งสร้างเสร็จ <chuckles> เพิ่ง ครับ เรียบร้อยแล้ว
มีการประดับตกแต่งนะให้เห็นเรื่องราวของทรัพย์สลิงคารที่ผมมองเห็นนะมีเรื่องของทำเป็นลักษณะเหมือนมีเหรียญทองถุงเงินถุงทองนะ
ครับ ครับ
นอนบนกองเงินกองทองนั่นเอง
ครับผม <chuckles>
<laughs> ถ้าใครอยากจะมาพิสูจน์นะลุงนะ
ครับ
เรียกว่าเป็นมงคลด้วยนะมาขอโชคขอลาภ
ครับเป็น เป็นมงคลชีชีวิต มงคลแก่ชีวิตเรา
อ่าจริงๆเนี่ยท้าวเวสสุวรรณเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยท่านก็เชื่อเขาก็เชื่อกันว่าท่านเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์นะ
ครับ ใช่
ใครที่อยากจะมาเบิกเลิกขอเลิกขอเรื่องของขุมทรัพย์
ครับ
โชคลาภเนี่ยให้มาขอกับปู่เวสสุวรรณเป็นสิริมงคลกับตัวท่านด้วย
ครับ เดี๋ยวคน แก่แก่ชีวิต
ครับผม
ครับ
อ่าและอีกอย่างหนึ่งที่นี่เห็นว่าเนี่ยเท่าที่คุยกับลุงกับคุณป้าเนี่ยบอกว่าไม่มีเด็กวัดนะ
ครับ ไม่มี มีป้าเนี่ย
ชาวบ้านนะในชุมชนนะที่มาช่วยเหลือกวาดลานวัดทำงานต่างๆนะครับ
เออ มาช่วยช่วยป้าก็มาช่วย เออ เออ เลี้ยงหมา เลี้ยงแมว เออ แกแกทำทุกอย่างอะ
ในการ ทำ ในในวัดนี้นะก็เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าผูกพันกับชุมชนนะ
ครับ ครับชาวบ้านช่วยกัน
นะ ช่วยกันนะครับ
ครับผม
ก็เรียกว่าถ้าพี่น้องนะครับที่อยู่ไกลๆนะมาเที่ยวฉะเชิงเทราอย่าลืมให้แวะมาที่นี่นะ
ครับ ก็แวะมา แวะมาครับ
เส้นบายพาสติดติดถนนเลยถนนใหญ่เนาะ
ครับ ครับ
มาง่ายจะตาย
มามา มา ไอ้ ไอ้เนี่ย สตาร์ไลท์
อืม
แยกมาออกบางน้ำเปรี้ยว
ตรงนั้นเขาเรียกแยกอะไรนะ
สตาร์ไลท์
สตาร์ไลท์
สามแยกสตาร์ไลท์
พอถึงสามแยกสตาร์ไลท์ท่านไม่ต้องข้ามสะพานนะให้เลี้ยวซ้าย
ครับเลี้ยวเลย เลี้ยว
แล้วก็วิ่งตรงมาไม่น่าจะถึง
วิ่งตรงมา
สองสาม กิโลมั้ง
ประมาณสองกิโลสามกิโล
สองกิโลกว่านะฮะ
สองกิโลอะครับ จะเห็น
ทางวัดจะเห็นเลย
เห็น
สิ่งที่สำคัญที่ท่านจะเห็นก็คือองค์พระประธานหลวงพ่อ
หลวงพ่อ สัมฤทธิ์ผลทันใจ
สำลิดผลทันใจ
ที่สง่าเด่น
สง่าเด่นเลยนะฮะเรียกว่าอยู่กลางท้องนาเลยนะครับ
อ่า อยู่กลางท้องนา
มองเห็นนี่ใครๆก็จะเปล่งสาธุการแน่นอนนะลุงนะ
ใช่ บางคนวิ่งรถผ่านยกมือไหว้เลยอะ
ยกมือไหว้แล้วเออ
กราบขนเขา บางคนก็บอกขนลุก <chuckles>
คนลุกนะฮะ เมื่อสักครู่เราได้ขึ้นไปพิสูจน์แล้วเนาะ
เออ ใช่ ใช่
อ่า ก็เรียกได้ว่าใครที่อยากจะมากราบสักการะขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์เป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจหรือว่าจะมาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหรือมาขอโชคขอลาภเรียนเชิญได้นะครับที่วัดถวิลศิลามงคลนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับผม เรียนเชิญ ศิลา